สินค้าซื้อไปแล้วเก็บได้นานไหมหมดอายุปีไหน อาหารเสริมพวกนี้นะคะจะหมดอายุ อีกสองปีข้างหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นวันเดือนปีหมดอายุนะผลิตเมื่อ สิบสี่ เอ็ม เอ อาร์ สองพันยี่สิบสี่ หมดอายุ สิบสี่ เอ็ม เอ อาร์ สองพันยี่สิบหก เอ็ม เอ อาร์ ก็คือ March นะคะมีนาคมนะคะของก้อยเป็นสินค้าใหม่หมุนเวียนรอบหมุนเวียนล็อตไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะได้ของใหม่อยู่ตลอดนะ ส่วนเลขที่อย.นะคะดูตรงนี้ เนี่ยเลขที่อย.อันนี้เป็นเครื่องหมายฮาลาลนะคะรับรองคุณภาพเครื่องหมายฮาลาลนะ Double Max Premium สูตรสำหรับผู้สูงวัยมีแบบเป็นกล่องนะ สำหรับคนอยากทดลองใช้หรือ คนที่เอาไปใช้เฉพาะกิจ ขวดเล็กแล้วก็แบบขวดใหญ่นะมีสามขนาดค่ะ